ทอโอ้โหเทพเจ้าสายฟ้าทอนะคะดูซะตัวเขาเต็มไปด้วยสายฟ้านะคะเนี่ยจะบอกว่าในอเวนเจอร์ในพี่นิวชอบทอมากเลยนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะวันนี้เราก็มาอยู่นะคะใน map Escape Super Hero Obby นะในวันนี้เราจะมาเล่น map Obby กันคือ map กระโดดนั่นเองใน map นี้เป็น map ใหม่นะเพิ่งถูกสร้างมาเมื่อวันที่สิบห้าพฤษภาคมปีนี้เลยนะคะเป็น map ใหม่มากดูจากภาพปกเกมนะเหมือนกับว่าตำรวจเนี่ยเอาเหล่าซูเปอร์ฮีโร่เนี่ยมาจับขังคุกนะคะไม่ว่าจะเป็นไอรอนแมน วันเดอร์วูแมน ซูเปอร์แมน สไปเดอร์แมน แล้วก็ฮักนะคะตัวเขียวทำไมตำรวจต้องจับพวกเขาเหล่านี้ไว้ในคุกด้วยก็ไม่รู้นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องมีหน้าที่ที่ต้องกระโดดนะคะไปช่วยเหล่าซูเปอร์ฮีโร่พวกนี้อ่าน่าสนใจทีเดียวนะคะโอเคไปเล่นกันเลยดีกว่าค่ะแสดงตอนนี้พี่นิวก็อยู่ใน map แล้วนะคะว้าว map ดูดีมากเลย map คือแบบว่าดูโอเคมากเลยนะคะด้านหลังของเราจะเป็นสัญลักษณ์เอ่ออเวนเจอร์กับเอ่ออีกค่ายหนึ่งคืออะไรนะค่าย ดี ซี นะคะสุดยอดเลยอะแสดงว่าในงานนี้เนี่ยเราต้องเจอเหล่าซูเปอร์ฮีโร่เกือบหมดเลยนะคะเนี่ยเอาละค่ะเดี๋ยวเรามาคุยกับคนนี้ดีกว่าคนนี้เขาคือแอนท์แมนนะแอนท์แมนนะทุกคนนะที่สามารถแปลงร่างเป็นตัวเล็กๆได้อะเป็นตัวเล็กแบบมดเลยนะคะก็เขาบอกว่าให้เราเนี่ยทำการแบบว่าไปช่วยเหลือซูเปอร์ฮีโร่นะคะโอเคไปกันโลดมาดูกันวู้ warp ไปเลยอุ้ย เรา warp อยู่ที่ไหนเหมือนกับว่านั่งเฮลิคอปเตอร์มาเลยนะคะอุ้ยอะไรอะ นั่นมันคือซูเปอร์แมนนี่นะทุกคนโอเค กระโดดไปเลยนะคะกระโดดไปบนตัวนกนะทุกคนนะโอเคปึ๊บปึ๊บแล้วก็มา save ตรงนี้นะคะนี่คือซูเปอร์แมนนี่นาอุ้ยเดี๋ยวนะคืออะไรเนี่ย ซูเปอร์แมนยังหล่อเลยซูเปอร์แมนหล่อจังเลยนะคะไปกันต่อนะทุกคนนะฟึบเอ้ยโดนเหรอ ได้ไงเนี่ยทุกคน มันเป็นไปได้อย่างไรทำไมเราโดนโอเคมาได้นะคะเหมือนกับว่าตอนนี้เราอยู่บนเครื่องบินนะคะเนี่ยอ่ะไปกันต่อนะเฮ้ย ด้วยระวังด้วยระวังด้วยยังไม่หมดนะคะห้ามโดนเส้นสีแดงเด็ดขาดเด้อโอเคแล้วก็มา save ตรงนี้ฟืบต่อไปก็กระโดดไปตรงโลโก้ของซูเปอร์แมนนะคะไปกันเลยเนี่ยฟึบ ฟึบฟึบอืมแล้วก็มา save นะคะแบบนี้อันต่อไปนะคะเราก็ต้องเดินไปเรื่อยๆโดยห้ามโดนนะคะสีแดงเด็ดขาดสีแดงที่เป็นเรืองแสงนะห้ามโดนนะคะนี่ค่ะเราก็มา save ตรงนี้ แล้วก็กระโดดไปบนก้อนเมฆนะคะไปอย่างไวเลยเผื่อว่ามันมีหลายด่านนะทุกคนฟืบอ่าเออแล้วก็ save เลยอุ้ยเราเจอเข้ากับ Wonder Woman แล้วนะคะนี่ใครเคยดูหนังของ Wonder Woman บ้างเธอเป็นผู้หญิงที่เก่งแล้วก็สวยมากๆเลยนะคะ อันนี้เราก็กระโดดไปเลยนะฟึบฟึบว้าเออเกือบโดนเกือบโดนนะคะอ่ะ save นะคะและนี่คือสัญลักษณ์โลโก้ของ Wonder Woman นะคะนี่ค่ะคือสัญลักษณ์ของเธอแล้วเราก็ save เลยนะคะนี่มาดูตัวเธอใกล้ๆกัน ดูดิฮะ ตัวเธอคือแบบว่าสวยมากแล้วก็ตัวใหญ่มากเลยนะคะอ่ะต่อไปนะคะเราไต่ขึ้นมาบนนี้ฟึบแล้วก็เดินไปนะฟึบฟึบอืมเหมือนกับว่ามันให้เราไต่ลงไปนะคะฟึบแบบนี้แล้วก็ save นะคะต่อไปเป็นอะไรเนี่ยคล้ายๆกับเอ่อสีน้ำลาวานะคะที่มันร้อนๆนะทุกคนนะ save นะคะกระโดดไปฟึบอืมเออห้ามโดนเด้อโอเค ทุกคนฟึบเอ้ย โอ้โหมาโดนตรงทางออกพอดี เมื่อกี้นะคะพี่นิวโดนตรงทางออกพอดีนะคะ ก็เลยไม่รอดนะทุกคนนะเอาใหม่เอาใหม่ เนี่ยบอกแล้วว่าอย่าประมาทอย่าประมาทฮึบโอเคเรียบร้อยนะคะแล้วก็มา save ตรงนี้ต่อไปนะคะก็กระโดดข้ามอันนี้ไปอุ้ยมันหมุนด้วยทุกคนสังเกตว่ามันหมุนด้วยนะคะไปเลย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 อันนี้อะไรเนี่ยทะลุมิติไปเหรอไปแล้วฟึบอุ้ย มานี่เลยนะคะอุ้ย ให้ตายเถอะทุกคนเรามาเจอเข้ากับซูเปอร์ฮีโร่อีกแล้วนะคะ ฟึบมาเลยเจอใครเนี่ยคนนี้คุ้นๆกัปตันอเมริกาหรือเปล่ามาดูกันนะคะโอ้กัปตันอเมริกาจริงๆด้วยนะถ้าเกิดเจอโล่แบบนี้เขาคือกัปตันอเมริกานะยืนอยู่ตรงนู้นยืนเท่ยืนหล่อตรงนู้นเลยนะคะ ไปกันเลยทุกคนโหพอเข้ามาเล่นในแบบนี้นะคะ เราเจอกับซูเปอร์ฮีโร่ทุกคนเลยนะคะเนี่ยเออโอเค save เลยนะคะไปอย่างว่องไปอย่างว่องเพราะว่าพี่นิวคิดว่ามันต้องมีหลายด่านแน่นอนนะคะเราจะไปอย่างไวกันนะทุกคนนะฟึบฟึบอืมโอเคแล้วก็มา save นะคะอันนี้ก็ยังไงเดี๋ยวนะเราต้องมาเอ่อขี้โกงกันนิดนึงนะคะฟึบอันนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจว้ายไม่ใช่ดูแล้วมันขี้โกงไม่ได้นะอ่ะอันกลางนะคะ ดูดิฮะ มันขี้โกงไม่ได้ทุกคนดูดิเฮ้ย ป้องกันดีป้องกันดีอันไหนอะเดี๋ยวนะอันกลางไหมปึ๊บไม่ใช่โอ้โหอันแรกเป็นอันกลางใช่ไหมอ่ะเสี่ยงทายดูนะคะอันริมหุ้ยถูก อันนี้ป่ะ เฮ้ยถูกอีกโอ้โหโอเคทุกคน save เลยนะคะเรามาเจอเข้ากับ The Hulk นะคะนี่ค่ะ The Hulk กำลังยกก้อนหินอยู่เลยนะคะเนี่ยโอเค อันนี้เราห้ามโดนสีแดงนะคะ ไปกันโลดอืมอืมเยอะแบบนั้นแหละทุกคนโอ้โห ห้ามโดนโอเคฮู้ตื่นเต้นโอเคแล้วก็ save นะคะ ไปอย่างว่องไปอย่างว่องทุกคน อันนี้ก็กระโดดแบบง่ายๆนะคะไม่มีอะไรมากจะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้วโอเคแล้วเราก็ save เลยนะคะต่อไปห้ามโดนสีแดงนะคะทุกคนนะโอ้โหรู้สึกว่าระยะทางยาวไกลมากเลยฟืบอืมถึงแล้วนะคะโอ้โหนี่อะไรเนี่ยทอโอ้โหเทพเจ้าสายฟ้าทอนะคะดูซะตัวเขาเต็มไปด้วยสายฟ้านะคะเนี่ยจะบอกว่าในอเวนเจอร์ในพี่นิวชอบทอมากเลยนะคะเนี่ยเทพเจ้าสายฟ้าถือค้อนนะคะ ตัวเขาอย่างเท่เลยทุกคนโอ้โห พอได้เข้ามาในแบบนี้นะคะเจอกับคนที่ชอบเพียบเลยอะ save ก่อนนะคะ แล้วเราก็ยังไงอ่ะไต่ขึ้นไปด้านนี้นะคะนี่ค่ะจะเห็นว่าฮักนะคะยืนถือก้อนหินอยู่ตรงหน้าเราเลยเอ้ยไม่ใช่ก้อนหินดิเหมือนเป็นฐานปฏิบัติการสักอย่างนะคะ ตอนแรกนึกว่าเป็นก้อนหินไม่ใช่ เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปดูกันนะคะ ว่ามันคืออะไร เราก็ค่อยๆไต่ขึ้นมาตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จะได้ขึ้นไปดูว่าไอ้ที่ฮักถืออยู่เนี่ย มันคืออะไรนะทุกคนนะ ถึงยังโอเคใกล้แล้วนะคะ ฟึบอ่า ไต่ไปไต่ไปฟึบแล้วก็ save ก่อนฟึบแบบนี้ แล้วเราก็มาด้านนี้นะคะ ห้ามโดนสีแดงเด็ดขาดนะทุกคน ค่อยๆไปฟึบอืมนั่นแหละเออโอเคฟึบอ่าฟึบอืมไปเลยไปเลยไปเลย กระโดดมันมากข้ามมิติไปฟึบโอ้โหมาเจอกับ The Flash นะคะ The Flash อยู่ตรงหน้าเราเลยนะทุกคนนะ อันนี้คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวนะเอาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยพลาดเฉยแป๊บหนึ่งเดี๋ยวนะ กระโดดมาตรงนี้ อืม คืออะไรไต่ไปตามเข็มนาฬิกาเหรอ แล้วเราก็มากระโดดตรงนี้นะคะฟึบนี่ค่ะ เรามาเจอเข้ากับ The Flash นะคะ ผู้ชายคนนี้ เป็นคนที่วิ่งไวที่สุดในโลกนะคะ เชื่อว่าคงไม่มีใครวิ่งไวเท่ากับเขาอีกแล้วทุกคนนะ เพราะเขาคือ The Flash นั่นเอง วิ่งไวมากขอบอก ถ้าเกิดใครเคยดูหนังของเขานะคะ คือแบบวิ่งไวจริงๆอ่ะอ่ะตอนนี้เราก็กระโดดไปนะคะ ทุกอย่างดูเป็น The Flash หมดเลย อันนี้ก็ระวังห้ามเหยียบสีแดงนะทุกคน แล้วก็มา save ตรงนี้นะคะฟึบอ่า ไปเลยนะคะ ไปแบบว่องๆเลยทุกคน พี่นิวว่ามันต้องมีอย่างต่ำห้าสิบด่าน ข้ามมิติ โอเค ข้ามมิติมาแล้วนะคะ มาเจอเข้ากับแบทแมนนะคะ แบทแมน โอ้โห เจอซุปเปอร์ฮีโร่เยอะมากนะทุกคนนะ อันนี้เราห้ามโดนน้ำสีเขียวนะคะ เห็นว่ามีน้ำสีเขียวอยู่กระโดดข้ามรถไปเนี่ย ไม่รู้ว่าตัวอะไรมาครองเมืองนะคะ เต็มไปด้วยน้ำสีเขียว อ่ะ เหมือนกับว่าท่อน้ำแตกนะ ท่อน้ำเน่าแน่ๆเลยเนี่ยเป็นสีเขียวนะคะ โอเค เราก็ไต่ขึ้นมาบนนี้นะคะ ก็อันนี้เป็นในตอนของแบทแมนนะทุกคนนะอ้าย มาโดนน้ำสีเขียวโอเคไปต่อนะคะ ดีเนี่ยที่มีจุด save ทันนะทุกคน ต้องเข้าประตูนี้ไปเหรอ ใช่เหรอทุกคน ยังไง ไม่ใช่ดิ เดี๋ยว ไปทางไหนเนี่ย อ๋อ ลงไปด้านล่างนะคะ ต้องลงไปด้านล่างฟึบโอเค แล้วก็ save นะคะ แล้วก็เนี่ยข้ามรถไปเนี่ยห้ามโดนน้ำสีเขียวที่อยู่ด้านล่างเด็ดขาดฟึบอื้อหือเดี๋ยวนะ อันนี้มันมีแบบเขียวๆมาแบบว่าขวางมาด้วย ต้องไปให้ทันนะคะก่อนมันจะมาขวางเราอีกทีหนึ่งฟึบ ฟึบ อืม ไปอย่างว่องเลย ไปอย่างว่องเลย ฟึบ ฟึบ อือหือ ยังไม่พ้นสีเขียวอีก โอ้ย โดน โอ้ย โดนอีกแล้วนะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เริ่มใหม่เหรอ โอ้โห ต้องเริ่มใหม่นะทุกคน ต้องมาเริ่มตรงนี้ใหม่เลย อันนี้ก็ห้ามโดนสีเขียวนะคะทุกคนนะ ฟึบ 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 โอ้โห เดี๋ยวนะ ไปทางไหน โอเค ไต่ขึ้นมาตรงนี้นะคะ save เลย แล้วเราก็ไต่ขึ้นไปด้านบนตึกนะคะ ไต่ไป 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 โอเค แล้วก็ save นะคะทุกคน เหมือนกับว่าเราเจอที่ข้ามมิติอีกแล้วนะคะ ข้ามมิติไป ฟุบอ๋อโอ้โหมาเจอใครเนี่ย สไปเดอร์แมนนะคะ ใช่ไหมนั่นไง เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวขอดูหน้าชัดๆก่อนนะคะ ใช่ไหมหมอแปลกปะอ๋อ หมอแปลกจริงด้วยนะคะ แล้วก็มีไอรอนแมนโอ้โหไอรอนแมนก็มา มีแต่ซุปเปอร์ฮีโร่ทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ยเดี๋ยวโอ้โหเจอทุกคนนะโหจะบอกว่าไอ้ที่เหยียบนี่คือสวยมากฟึบด่านนี้สวยมากเลยนะคะโอเคแล้วเราก็ save นะคะนี่ค่ะพี่นิวชอบที่เหยียบด่านนี้มากเลยอะ่ะมันดูเป็นประกายระยิบระยับดูสวยมากๆเลยโอเคเราต้องไต่ไปให้ถึงฝั่งนะคะแล้วก็ save แบบนี้ฟืบอันนี้ก็ห้ามโดนน้ำลาวานะคะนี่ค่ะแล้วก็มา save ฟืบแบบนี้ ขึ้นไปยังไงเราต้องช่วยเหลือเหล่าฮีโร่ให้ได้นะคะฟึบ ฟึบแคบมากโอเคไปเลยนะเฮ้ยโอเคแล้วก็ save นะคะวู้รู้สึกว่าเรานะคะเหมือนเจอใยแมงมุมนะคะเนี่ยแสดงว่าแถวนี้ต้องมีสไปเดอร์แมนแน่ๆเลยนะคะอันนี้ก็เดินไปห้ามตกร่องสังเกตว่ามันมีร่องๆด้วยนะคะระวังด้วยโอเค save ตรงนี้นะคะโอ้โหอันนี้อีกแล้วเดี๋ยวนะ ขี้โกงไม่ได้อุ้ยขี้โกงได้ทุกคนอันนี้ได้อันนี้ได้เดี๋ยวนะอันนี้ขี้โกงได้นะคะเอาเฮ้ยเดี๋ยวนะไปได้หมดเลยปะเนี่ยตอนนี้เราก็ข้ามมิติมาอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้นะคะอย่าบอกนะว่าอยู่เส้นชัยไม่ใช่จริงเหรอ อยู่เส้นชัยจริงเหรอทุกคน เอาจริงเฮ้ยอยู่เส้นชัยนะคะ เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง มันมีกี่ด่านเนี่ยเฮ้ยมีหกสิบสองด่านเหรอเอาเฮ้ยแล้วยังไงอะเราต้องมาทำอะไรอุ๊ยแปลงร่างเป็นสไปเดอร์แมนแล้วก็นี่ไงแปลงร่างเป็นไอรอนแมนนะคะ นี่เป็นด็อกเตอร์สเตรนจ์ก็ได้นะทุกคนนะนี่วันเดอร์วูแมนก็มานะคะโอ้โหสุดยอดสวยงามเป็นวันเดอร์วูแมนนะคะกรีนแลนเทิร์นก็มานะคะโอ้โหโรบินก็มาแบทแมนนะคะเดอะแฟลชแล้วก็ซูเปอร์แมนนะคะมาหมดเลยเอาจริงนี่เราคือสำเร็จแล้วเหรอเราถึงเส้นชัยแล้วทุกคนนะแล้วก็จะมีบ้านลมให้เราเล่นนะคะแบบนี้อ๋อโอเค ก็จะมีบ้านลมให้เราเล่นนะคะตอนนี้เราสามารถช่วยเหลือเหล่าซูเปอร์ฮีโร่ได้หมดทุกคนแล้วนะคะเอาแหละก็เป็นอันว่าเรานะคะสำเร็จภารกิจแล้วเย้ แบบนี้คือจะบอกว่าเราเจอเหล่าซูเปอร์ฮีโร่ทั้งอเวนเจอร์นะคะแล้วก็ ดี ซี นะคะเพียบเลยนะคะถ้าเกิดใครชื่นชอบซูเปอร์ฮีโร่พี่นิวว่าต้องชอบแบบนี้แน่นอนนะคะนี่ค่ะแล้วก็ของรางวัลเราคือสามารถแปลงร่างเป็นใครก็ได้นะคะเอ่อที่เป็นซูเปอร์ฮีโร่นั่นเองอ่ะเอาละค่ะวันนี้พี่นิวก็ได้พาทุกคนเข้ามาเล่นในแบบ Superhero Obby นะคะสนุกมากเลยแล้วก็ด่านสวยมากนะในแบบนี้ขอบอกเลยนะว่าสวยจริงๆนะคะวันนี้นะพี่นิวนะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะบ๊ายบายจ้าจุ๊บจุ๊บนี่คืออะไรอ่ะอ๋อกลับไปเล่นเกมอีกรอบหนึ่งเหรอ อ๋อนี่ค่ะกลับมาเล่นเกมอีกรอบหนึ่งแถมเราได้ชุดซุปเปอร์ฮีโร่มาเล่นด้วยนะคะ อ๋อนี่ไงอยากเปลี่ยนเป็นใครก็คลิกตรงนี้เลยนะทุกคนนะลองเป็นเดอะฮักดูไหมทุกคนนะนี่ค่ะพี่นิวกลายเป็นเดอะฮักนะคะ <laughs> ได้เหรอแบบนี้แล้วเราก็เข้าไปเล่นเกมที่เราเคยเล่นเมื่อกี้นะคะนี่ค่ะแต่ว่ามาในรูปแบบของซูเปอร์ฮีโร่ว้าวแต่ว่าต้องถึงเส้นชัยก่อนนะคะเราถึงจะได้ม็อบต่างๆของซูเปอร์ฮีโร่มานั่นเองนะทุกคนนะนี่ค่ะเดอะฮักนะคะเดอะฮักมากระโดดนะทุกคนนะสุดยอดเลย สุดยอดจริงๆนะคะโอ้โหแถมเรือฮักกระโดดคล่องด้วยนะคะดูสิคะกระโดดคล่องมากเลยไม่ตายเลยนะคะอุ้ยสุดยอดเลยเหมือนเราได้พลังเดอะฮักมาเลยนะคะเนี่ยเท่านั้นยังไม่พอนะคะยังได้ลูกโป่งซูเปอร์แมนมาอีกนะคะเนี่ยโอ้โห สุดยอดแต่ว่าหน้าตาทอเทพเจ้าสายฟ้านี่คือไม่ไหวนะหน้าเขาดูป่วยมากเลยทุกคน <laughs> หน้าตาดูไม่ไหวนะคะ